สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟยินดีต้อนรับสู่รายการ fifteen Club กับผมหลักชัยทองศรีพงศ์อาการที่เรียกว่า Early Extension นะครับหรืออาการที่ท่านนักกอล์ฟจำนวนก็ทราบดีนะครับ ว่าเป็นอาการที่เรา extend หรือยืดตัวขึ้นนะครับและเสียมุมของร่างกายเนี่ยนะครับในช่วงระหว่าง impact เนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่นักกอล์ฟจำนวนมากนะครับ ลากเส้นนะครับ เวลาถ่ายวิดีโอก็ลากเส้น แล้วก็ดูว่าเส้นก้นยังอยู่บนเส้นหรือเปล่านะครับ Early extension ชื่อมันก็บอกมาแล้วนะครับ เป็นการ early หรือเกิดขึ้นก่อนในเวลาที่ควรจะเป็นนะครับ อย่าลืม extension เป็น part หนึ่งของ golf swing นะครับ เราต้อง extend เพื่อจะสร้างแรงและสร้างทุกอย่างในการเคลื่อนที่ได้อย่างมีพลังนะครับ แต่ early extension คือการเกิดขึ้นก่อนนะครับ ปัญหาในการที่จะมอง early extension เนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เพราะว่านักกอล์ฟจำนวนไม่น้อยนะครับ ผมพูดถึงระดับ Hall of Fame นะครับทำเงินไม่รู้กี่ล้านนะครับ มีชื่อเสียงระดับตำนานนะครับ ก็มีลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า early extension เช่นกัน เพราะฉะนั้น early extension นะครับในมุมมองของกอล์ฟในปัจจุบัน มันเหมือนเป็นสิ่งที่สามารถที่จะรับได้ในระดับหนึ่งนะครับตราบใดถ้า early extension มันไม่เยอะเกินไปนะครับ และเป็นส่วนหนึ่งของ match up นะครับ match up คือการเข้าคู่นะครับ ถ้าผมมีนักไม้กอล์ฟลักษณะหนึ่ง ผมต้องการ match up ในการที่ใช้ early extension ก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้นะครับ แต่อะไรล่ะครับจะเป็นตัวที่จะบ่งบอกว่าไหนที่มันรับได้รับไม่ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ผมไม่สามารถที่จะเห็นสวิงของท่านนักกอล์ฟทุกคนได้นะครับ แต่อันนี้ผมพูดลักษณะเป็นกลางๆ เพื่อให้ท่านไม่ต้องไป worry ปัญหา early extension ของท่านนะครับ ว่าจะต้องสรุปว่าจะต้องแก้หรือเปล่านะครับ เพราะบางคนเนี่ยเป็นน้อยและเป็นแบบลักษณะของการ match up ด้วยซึ่งจริงๆ ไม่ควรจะไปแตะต้องมันเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟนะครับมีอาการ early extension ลักษณะนี้นะครับก็คือเริ่มต้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีหน้าไม้ที่เปิดนะครับ ชันเปิดขมำมาอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็เริ่มที่จะ early extension เร็วมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่สูงสุดของ backswing นิดเดียวก็เริ่มที่จะ early extension แล้ว อันนี้เป็นปัญหาของนักกอล์ฟสมัครเล่นนะครับ เป็นอะไรที่เราจะต้องดูเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไร อย่าลืมว่า early extension เป็นผลนะครับของอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการชันเกินไป เปิดมากเกินไปขมำเข้ามาข้างหน้า แล้วเราก็จะต้องการที่จะหาช่องในการที่จะสวิงไม้กอล์ฟลงมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ แล้วจัดการไปตามนั้น Early extension อีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะของ match up ของนักกอล์ฟที่มีสวิงที่ดีแต่ใช้ early extension เร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะจัดการ ไม้กอล์ฟนะครับในการที่จะตีลูกได้ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่เรารับได้นักกอล์ฟสองคนนะครับหลักๆเลยนะครับที่ผมนึกออกตอนนี้แล้วดังไม่รู้จะดังไง ผมเชื่อว่าท่านนักกอล์ฟทุกคนรู้จักนะครับแน่นอนคนหนึ่งแจ็คนิคลอสนะครับนักกอล์ฟที่ดีที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ วี เจ Singh นะครับซึ่งก็เป็นนักกอล์ฟที่เคยปราบไทเกอร์ในช่วง prime เหมือนกัน ทั้งสองคนมีอาการ early extension ด้วยกันทั้งคู่นะครับการ early extension ของ วี เจ Singh นี่นะครับเกิดจาก ลักษณะ pattern ของสวิงเขานะครับในช่วงการช่วงเริ่มต้น back swing ที่ไหล่ซ้ายของเขาเริ่มที่จะเดินทางขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับ จะหยุดความสามารถในการที่จะหมุนตัวในการ turn ของเขานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าผมมีลักษณะไหล่ซ้ายที่เดินทางขึ้นเร็วนะครับ ผมจำเป็นที่จะต้องเริ่มใช้ early extension นะครับขึ้นมาในการจัดการเห็นว่าแขนของ วี เจ Singh ใกล้ตัวมากเนื่องจากว่าเขาเคลื่อนเข้าไปใกล้ลูกนะครับ ในกรณีของแจ็คนิคลอสนะครับเห็นว่าแขนขวาของเขานะครับคือแขนตามมักจะมีลักษณะค่อนข้างที่จะที่เรียกว่า flying elbow เล็กๆ น้อยๆเนี่ยนะครับ downswing ที่เริ่มที่จะชันลงมา เขาจำเป็นที่จะต้อง early extension เพื่อจะ shallow ไม้เขา ซึ่งทั้งสองคนทำได้ดีนะครับ และ key สำคัญในการที่จะดูว่าเรา early extension แบบรับได้หรือรับไม่ได้ง่าย ๆนะครับ ให้ท่านดูนะครับว่า ถ้าท่านถ่ายวิดีโอถ้ามีเส้นลากที่ก้นนะครับ ช่วง early extension ที่รับได้นะครับ ก็คือช่วงที่เกิดขึ้นหลังจากที่เลยกลางทาง back swing หรือแขนซ้ายขนานพื้นไปแล้วนะครับ ทั้งแจ็คและ วี เจ นะครับในช่วงเริ่มต้นเขาไม่ได้เริ่ม early นะครับเขาเริ่มที่จะจัดการทุกอย่างอยู่ในที่ในทางมี motion ที่ดี หลังจากนี้เขาใช้ early extension เพียงเล็กน้อย ในการที่จะ match up ไม้กอล์ฟเขาในการที่เขาตีลูกนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าท่านเป็นคนที่เริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับ ท่านจำเป็นที่จะต้องแก้ไขมัน แต่ถ้าเกิดท่านตีลูกได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วถ่ายวิดีโอมาเพื่อนทักว่าเออ เรา early extension ที่นั้นนึงจะก้นเข้ามาแล้วดูว่าจริงๆ เราเริ่มต้นได้ค่อนข้างดี มี early extension เล็กๆน้อยๆนะครับ ในช่วงที่ไม้กอล์ฟสวิงเข้าหาลูกเป็นสิ่งที่รับได้นะครับ โดยเฉพาะนักกอล์ฟ modern golfer ในปัจจุบันที่มักจะตี driver กันแรงๆเนี่ยนะครับแทบจะทุกคนนะครับมี early extension ทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในการตี driver ไม่ต้องลากเส้นที่ก้นให้เหนื่อยนะครับ เพราะว่านักกอล์ฟจำนวนมาก เราจะใช้แรงในการที่จะดันแรงเพื่อจะตีให้ลูกให้ได้ไกลนะครับ เพราะฉะนั้น early extension จะเกิดขึ้นนักกอล์ฟแทบทุกคนในการตี driver อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟนะครับยังสงสัยนะครับในการเรื่องของ early extension ว่าฉันมีมากเกินไปหรือเปล่า ฉันต้องแก้หรือเปล่า สามารถส่งวิดีโอมาด้านไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดจะสนใจนะครับเรียนกอล์ฟกับผมตัวต่อตัวก็สามารถติดต่อในไลน์ด้านล่างได้เช่นกันนะครับ วันนี้ขอขอบคุณ Adidas Golf Thailand และนี่คือรายการ สิบห้า Club สนับสนุนในร้าน Golf First ชั้น สอง ธนิยะพลาซ่าและที่สนามไดรฟ์ธนบุรีถนนพระราม สองครับ